สวัสดีครับ คิดอะไรกับฤทธิ์หรือเปล่าครับเนี่ยรอบที่สามแล้วนะฮะเออ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงเนาะนะฮะ อยากได้ขวด เขาบอกว่าการที่ ขอขวดไปเนี่ยที่นักร้องกินเนี่ยเหมือนกับได้จูบปากนักร้องทางอ้อม แต่สำหรับริทเดอะสตาร์นั้นไม่ใช่นะฮะ ไม่ต้องขอไปเดี๋ยวเดินไปจูบให้เองเลย นะ พอแล้วโอ้ นี่จิตใจพวกเราเนี่ยพร่ำเพ้อทุกวันนะครับ นะ อ๋อครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยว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 งานนี้เขาจ้างมาร้องเพลงอย่าเพิ่งฮะ อ่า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 นะครับ เนาะถ้าเกิดเราเซ็นกันทุกคนเนี่ยเดี๋ยวอาจจะร้องไม่จบเนาะนะครับเดี๋ยวเราฟังริทร้องเพลงดีกว่านะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ร้องเพลงอ่าใช่สินะครับเป็นเพลงช้าของตัวเองแล้วไปหนึ่งเพลงแล้วนะครับมีเพลงช้าของนักร้องอีกหนึ่งคนนะครับมาร้องให้ฟังกันนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมาก เอ็ม วี ดีมากเศร้ามากแล้วริทก็ยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะครับร้องให้ชาวตากที่นี่ที่แรกโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะ ชอบก็จีบไม่ร้องที่ไหนได้ไงร้องกันทุกงานนะฮะ ไปฟังเพลงนี้ดีกว่านะครับเจ็บแต่จบครับ ร้องได้ไหมเอ่ย ร้องได้ช่วยริทร้องด้วยนะครับ
ถ้า ตอนนี้เรายังรัก เรียกเธอที่รักใจเต็มหัวใจ อาจมีเหตุผล ที่ยังใส่ใจ ที่ยังห่วงใย อย่างที่เคยเป็น แต่ความเป็นจริงมันจบแล้วสิ้นสุดทางรักที่เคยร่วมเดินไม่มีเหตุผล ที่ยังห่วงใย ที่จะใส่ใจ ทอดสงสารกัน การยังให้ความหวังบรรเทาความผิดหวัง มันก็ดีแค่ชั่วคราว แต่ความจริงทรมานรู้หรือเปล่าที่ยังอยากจะตัดใจ ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมแต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนานฉันไม่ยอม ฉันต้องเสียใจอยู่แล้ว จะเจ็บแค่ไหน ก็ไม่ถึงตายโปรดอย่าสงสารโปรดอย่าเห็นใจ เพราะมันสายไป จบตรงนี้ดีกว่า การยังให้ความหวัง บรรเทาความผิดหวังมันก็ดีแค่ชั่วคราว แต่ความจริงทรมานรู้หรือเปล่าที่ยังอยากจะตัดใจ พร้อมกัน ถ้าค่อยๆเจ็บ ฉันไม่ยอม เป็นเพลงที่เศร้ามากจริง ร้องแล้วซึมกันทั้งงานนะฮะ อย่าเศร้าอย่าเศร้าตามเพลง ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมแต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนาน แม้รักเธออยู่แต่ยิ่งรักเท่าไร ต้องเตือนหัวใจทุกวัน ถ้าค่อยๆเจ็บ และค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนานฉันไม่ยอม ขอบคุณครับ